นะชีวิตคนเรา นะมันก็มีทั้งความสุขความทุกข์นะที่เกิดขึ้นกับชีวิตของแต่ละคนนะนะ มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยนะที่เกิดขึ้นกับตัวเราที่เราได้ทำที่เราได้สร้าง นะฮะ เหนื่อยนักนะก็พักซะก่อนนะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดให้มันมากนักนะ ความเครียดนะ การจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับปัญหา มัน ไม่ใช่คำตอบแล้วก็เป็นทางออกให้กับเราได้ นะฮะ เพื่อนๆต้องตั้งสตินะต้องนิ่งๆนะกลับมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายอยู่กับใจตัวเองก่อน นะฮะ ทุกไปเครียดไปนะตีโพยตีพายไป นะโวกเวกโวยวายไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ ชีวิตเราจะดีขึ้นได้เมื่อนะก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเราเองนั่นแหละ นะฮะ พยายามที่ นะเขาเรียกว่าพึ่งนะพึ่งตัวเองให้มากที่สุด พึ่งตัวเองพึ่งธรรมะนะฮะอย่าไปพึ่งบุคคลอื่น นะครับ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้นะครับเพื่อนๆก็เขาเรียกว่า นะเกิดมาด้วยกรรมนั่นแหละนะกรรม พระพุทธเจ้าท่านย้ำตลอดว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะ เราเกิดมาในภพชาตินี้เรามาเป็นมนุษย์เพื่อนนะมนุษย์นี่ก็ มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะ เลือกการกระทำของตัวเองได้ไง ถูกไหม เลือกการกระทำของตัวเองมาได้ แล้วก็ บทลงโทษนะบทลงโทษ หรือว่าการให้รางวัลนะ ก็ขึ้นอยู่กับเหตุขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ตัวเองได้ทำนั่นแหละ เห็นไหม ถ้าเราทำดี นะ นะรางวัลก็คือ นะผลลัพธ์ที่ดีใช่ไหมฮะ ถ้าเราทำไม่ดี นะก็คือมีบทลงโทษ เห็นไหม เราเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราเองด้วยการกระทำของเรา นะความคิด คำพูด และก็การกระทำของเรา กำหนด นะปลายทาง นะกำหนดผลลัพธ์ที่ เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นะเพราะฉะนั้นนะเพื่อน <coughs> นะเราไม่สามารถที่จะไป ควบคุมนะหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงใจใครได้ นะถูกไหมฮะ เราไม่สามารถที่จะกำหนด อะไรต่างๆที่อยู่นอกตัวเราได้ หรือว่า ควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ นะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรามาปรับที่ใจตัวเองไง การตอบสนอง ถูกไหมฮะกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น นะมันอยู่ที่ตัวเรา นะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆทุกข์นะ มีความทุกข์มีปัญหา นะไม่ว่าต้นสายปลายเหตุมันจะมาจากตรงไหนก็แล้วแต่ นะฮะ เพื่อนๆต้องยอมรับมันก่อนนะต้องยอมรับมันก่อน ว่าเพื่อนๆมีปัญหาเพื่อนๆเจอปัญหาเพื่อนๆเจอวิกฤตแล้ว นะ ยอมรับมันแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องทนกับมันนะ ถูกไหม เวลามีปัญหาเพื่อนนะ มันก็ต้องได้รับการแก้ไขถูกไหมฮะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นปัญหาที่ เป็นแบบเดิมไปเรื่อยๆนะส่งผลไปเรื่อยๆ นะ ถูกไหม ปัญหามันเกิดขึ้นตรงไหนเพื่อนเพื่อนๆก็แก้ที่ตรงนั้นดับที่ตรงนั้น นะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เราพึ่งพาใครนอกจากตัวเองเพื่อน นะหลายๆคนเพื่อน นะ ไปพึ่งพาคนอื่น ถามว่าคนอื่นเป็นที่พึ่งให้เราได้ตลอดไหม เปล่าเลยเพื่อน มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้นะ ล้วนแล้วแต่มีปัญหาล้วนแล้วแต่มีความทุกข์ของตัวเองทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่มีกรรมเป็นของตัวเองทั้งนั้น ถูกไหม แล้วเขาก็รักตัวเอง จริงไหมครับ บางคนมองด้วยซ้ำว่าไม่ใช่ปัญหาของตัวเอง ถูกไหม ก็ไม่อยากจะเสียเวลาก็ไม่อยากจะไปยุ่งด้วยไง เพราะฉะนั้นเพื่อนครับ ความสุขความสำเร็จในชีวิตเราเพื่อน เป็นหน้าที่และก็ความรับผิดชอบของเรา นะเราต้องปรับเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ นะจากเดิมที่เรา พึ่งพาคนอื่น นะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะพึ่งพาพิธีกรรมต่างๆนะเพื่อนๆอย่าไปหลอกตัวเองอะนะอย่าไปปลอบใจตัวเองด้วยการที่แบบว่าเออ ไปพึ่งพาไปวิงวอนร้องขอ นะฮะ เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารตรงนี้นะเขาเรียกว่าทะเลทุกข์นะเพื่อน หมายความว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอะนะมันไหลมาจากเหตุ นะ ที่เราเคยทำที่เราเคยสร้างไว้นั่นแหละแล้วมันก็กำหนดปลายทาง นะพูดง่ายๆคือเราทำอะไรไปมันมีผลลัพธ์รออยู่ข้างหน้าไง ถูกไหมที่เขาเรียกว่ากรรมนั่นแหละ นะ เมื่อมันเกิดกรรมเกิดวิบากกรรมก็แสดงว่าเราเคยทำเคยสร้างไว้ นะ ไม่มีใครมาแก้ กรรมให้เราได้ไม่มีใครแก้วิบากกรรมให้เราได้ นะ ไม่มีใครมารับ กรรมแทนเราได้ใครทำคนนั้นก็รับไป นะกรรมมันไม่เคยสูญหายไปไหนฮะเพื่อน นะแม้แต่กาลเวลามันก็ไม่สามารถ ลบล้างอำนาจกรรมได้ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารตรงนี้ นะสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ยเพื่อน สัตว์นรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์เทวดาแล้วก็พรหมเนี่ย นะบางคนบอกว่าเออไปร้องขอพรจากเทวดา นะขอพรจากพรหมอะไรบ้าง นะ กรรมกรรมเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตเราไงเพื่อนเข้าใจไหม นะ แล้วมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมันไม่มีใครสามารถที่จะแก้หรือว่ามาช่วย มาช่วยเราได้ นะแต่ว่าบอกบอกทางชี้ทางให้ได้แนะนำได้ แต่ไม่สามารถเข้าไป พาเราออกจากความทุกข์ตรงนั้นได้ นะ มีแต่ตัวเราเท่านั้นนะที่จะแก้ไขได้ก็คือพาตัวเองออกจากตรงนั้น นะกรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมฮะ มันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้น นะพอเกิดขึ้นมันก็มีวิบากกรรม นะรอการส่งผล การให้ผลของกรรมเพื่อนมันก็มี นะทำปุ๊บก็ส่งผลเลยก็มี หรือว่าอาจจะให้ผลในช่วงเวลาถัดไป หรือว่าอาจจะเป็น นะชาติหน้านะหรือชาติต่อๆไปก็ได้ แต่มันไม่มีทางที่จะหายไปไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะ เราทำอะไรไว้เราก็ต้องยอมรับ แล้วก็แก้ไข แต่คนส่วนมากทำไงแก้ตัว ใช่ไหมหาข้ออ้าง นะทำไปเพราะว่าความจำเป็น ถูกไหม กฎแห่งกรรมมันไม่เคยละเว้นนะว่าเราจำเป็นหรือไม่จำเป็นเพื่อน มันดูที่เหตุดูที่ปัจจัยไงถ้าเราเบียดเบียนเมื่อไหร่ถ้าเรา นะ ไม่รักษาศีลเมื่อไหร่ นั่นน่ะ เราได้สร้างกรรมเราได้สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองแล้ว ผลลัพธ์มารออยู่ข้างหน้าแล้ว นะ มันจะส่งผลอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีสติ นะกับการกระทำของตัวเองอะนะกับความคิดของตัวเอง กับคำพูดของตัวเอง นะตราบใดที่เรายังไม่ไม่มีสติอยู่กับกายวาจาใจของเราเนี่ย โอกาสที่เราจะทำกรรมสร้างกรรมมันก็มีเยอะมีมาก ถูกไหม เราทำไปเพราะว่าเราชอบอ่ะ ถูกไหม เรามีความหลงไหลกับสิ่งสิ่งนี้ นะเรามีความโลภอยากจะได้สิ่งสิ่งนี้ เรามีความโกรธ นะอยากจะทำร้ายอยากจะทำลายเขา อยากจะทำให้เขาเสียหายนะถูกไหมมันเป็นความรู้สึกที่แบบรู้สึก สะใจดีอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ หลีกหนีจากผลลัพธ์มันไม่ได้จากการกระทำของเราไง การกระทำที่ขาดสติขาดปัญญาขาดศีลขาดธรรม นะครับ สิ่งที่เราทำไปมันไม่เคย มันไม่เคยหายไปไหนนะ ผลลัพธ์มันนะ เพราะฉะนั้นนะนะ เราต้องมีสติ นะ หมายความว่า นะให้มีสติอยู่กับปัจจุบันนะเมื่ออยู่กับปัจจุบันนะ กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย หลายๆคนเนี่ยนะ ทุกข์นะจมกับความทุกข์จมอยู่กับอดีต จมอยู่กับความ ผิดพลาดรู้สึกผิดอ่ะตัวเองทำผิดแล้วรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ นะที่ที่ได้ทำสิ่งนี้ลงไปอ่ะ นะ อะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วเพื่อนๆนะ เสียใจได้นะเพื่อนเสียใจได้ครับ นะแต่เราแต่ว่าเราต้องสำนึกผิด นะ สำนึกผิดแล้วเราก็ อย่าไปทำซ้ำอีก อย่าไปทำซ้ำอีก นะแล้วก็ทำให้มันถูกซะแค่นั้น นะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ย้อนเวลาไปแก้ที่ต้นเหตุได้ไงเพื่อนถูกไหม แล้วเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ใหม่ได้ มันคืออดีตมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว เหมือนกับเพื่อนๆน่ะนะ ด่าใครสักคนเนี่ยหรือว่าทำร้ายใครสักคนเนี่ย นะเราสามารถที่จะเรียกคำด่านั้นกลับคืนมาได้ไหม นะ การที่เราทำร้ายใครเนี่ยเราสามารถที่จะย้อนเวลากลับไม่ทำร้ายได้ไหมไม่ได้มันทำร้ายไปแล้วไง ถูกไหมมันเกิดความเสียหาย มันเกิดความเจ็บปวดมันเกิดความทุกข์แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว นะแต่สิ่งที่เราพอจะทำได้ ในปัจจุบันก็คือเราก็ต้องยอมรับผิด ถูกไหม ชดใช้ชดเชย นะแล้วก็แก้ไขพฤติกรรมตัวเองนิสัยตัวเอง เห็นทุกข์เห็นโทษ นะของอารมณ์ตัวเองของอารมณ์โกรธตัวเอง นะแล้วก็อย่าปล่อยให้มันเป็น คืออย่าปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผ่านไปโดยแบบว่าเป็นเพียงแค่ความโชคร้าย เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบที่ผ่านเข้ามาแค่นั้นเอง แต่เราควรจะจดจดจำไว้เป็นบทเรียนว่า นะในวันหนึ่งวันใดข้างหน้าเนี่ย นะ ถ้ามันมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องรู้จัก ระงับ ยับยั้งชั่งใจตัวเอง เห็นทุกข์เห็นโทษของความโกรธ เห็นทุกข์เห็นโทษของความโลภเห็นทุกข์เห็นโทษของความหลง เห็นทุกข์เห็นโทษของตัณหาของอุปทาน เห็นไหม ถ้าเราไม่เห็นทุกข์เห็นโทษมันเพื่อน นะ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นมันก็จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น นะเพราะว่ามนุษย์อย่างนั้นเพื่อนเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยมากมากไปด้วยกิเลส ยิ่งเราอยู่กับทางโลกมากเท่าไหร่นะยิ่งโลกเราเจริญด้วยวัตถุมากเท่าไหร่ นะคนในโลกนี้ก็จะห่างจากศีลจากธรรมมากขึ้นนะ นะพอเราห่างจากศีลจากธรรมมากขึ้นสิ่งที่จะตามมาก็คือ นะจิตใจของมนุษย์นะจะเต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะเอารัดเอาเปรียบ แข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่น ขาดความเมตตา เห็นไหม อยากจะได้โดยที่ไม่สนเลยว่าการได้มาเนี่ย นะจะทำให้ใคร เสียอะไรไปบ้างหรือว่าเสียหายยังไงไม่สนใจสนใจแต่ว่าตัวเองได้อย่างเดียว ในโลกนี้เพื่อนมันจะมีสองด้านนะ มีสองด้านมันมีมืดมีสว่างมีดำมีขาว นะฮะมีสุขมีทุกข์ มีสำเร็จมีล้มเหลว นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพิจารณาให้ดีๆบางครั้งเราได้มานะเพื่อที่จะเสียไป นะ ถูกไหม บางครั้งอ่ะเพื่อนการที่ไม่ได้มายังดีกว่าที่ได้มานะหลายๆอย่างเนี่ย ถูกไหมถ้าเราพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาแล้วเนี่ย การที่เราไม่ได้มามันยังยังจะดีกว่าที่ได้มาด้วยซ้ำ เหมือนกับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไง แต่เพื่อนๆลองมองไปย้อนย้อนกลับไปดูในชีวิตตัวเองก็ได้นะ หลายๆอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำไปแล้วเรารู้สึกเสียใจอะ ไม่น่าทำเลย เห็นไหม ไม่น่าเกิดขึ้นเลย แต่เพื่อนๆให้จำไว้เสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพื่อนๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราด้วยความบังเอิญ มันต้องอาศัยเหตุและปัจจัย มันถึงจะมีผลลัพธ์ไง ถ้าเราไม่เคยสร้างเหตุสร้างปัจจัยมันก็ไม่มีผลลัพธ์ ถ้าเราไม่เคยสร้างกรรม มันก็ไม่ต้องมีวิบากกรรมให้เราชดใช้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ การแก้แก้ที่ไหน แก้ที่ตัวเราแก้ที่ใจเรา อย่าไป วิ่งไปแก้ที่คนอื่นเราแก้ใครไม่ได้หรอก เราไปเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้หรอก นอกจากมีสติอยู่กับกายวาจาใจตัวเอง แค่นั้น ถูกไหม มีสตินะมีสติ นะเฝ้าดูความคิดของตัวเอง เป็นผู้ดูผู้รู้ ถูกไหม คอยตามดู คอยสอดส่องดู ความคิดที่ มันปรุงแต่งด้วยกิเลสต่างๆที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย นะ เราอะคิดตลอดเวลาเพื่อนเราไม่ได้หยุดคิดคิดตลอดเวลาเลย ถูกไหมครับ และไอ้ความคิดเนี่ยเพื่อนมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ ต้นเหตุของกรรมนั่นแหละ ถูกไหม มันจะเป็นกรรมดีหรือว่าเป็นกรรมไม่ดี ก็แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยตรงนั้น เอาเป็นว่าเมื่อที่ผ่านมามันไม่สำคัญเท่าไหร่นะมันไม่สำคัญเท่าไหร่ นะอย่าไปแบกมันอย่าไปทุกข์กับมันนะมันเกิดขึ้นแล้วไง คิดไปทุกข์ไปก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์หรือว่าทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้เลย